ครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาที่ วัดไตรภูมินะครับ ที่อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ดูจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่ามีวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ นะครับ ก็มากราบสักการะขอพร นะครับ นี่ก็เป็น พระพุทธรูป ที่เป็นไม้นำมาแกะสลักนะครับ ก็ น่าจะมีอายุ หลายปีพอสมควรนะครับ จนไม้นั้นก็ดูออกแล้วกันนะครับ ก็ผุผุ พอสมควร นะครับ แต่ก็ยังรักษาไว้อยู่ ครับนี่ก็น่าจะเป็นองค์ พระพุทธศรีสักยมุนีไตรภูมิ นะครับ ที่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ประจำที่วัดแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นอุโบสถ นะครับ ทาง บันได หน้าโบสถ์นี่ก็เป็นรูปพญานาค สวยงามมากนะครับ พญานาค สามเศียร นะครับ มีความเก่าแก่มากเลยนะครับ มีกลองใหญ่ ก็เห็นร่องรอยของความเจริญ ทาง ศาสนวัตถุนะครับ อาคารสถานที่ บ่งบอกถึง การ ก่อสร้างหรือว่าการพัฒนา มา น่าจะหลายหลายปีนะครับ นับเป็นร้อยปี นะครับ ดู สถาปัตยกรรมการก่อสร้างต่างๆนะครับ เป็น แบบ โบราณ สวยงามมากนะครับ มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ครับ นะครับนี่ก็คือประวัตินะ สร้างมาตั้งแต่ในประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะเดิมชื่อว่าวัด อริยไตรภูมิ ชาวบ้านเรียกว่าวัด บ้านผือฮี นะครับ ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ โอ้โห น้ำในสระนี้เป็นสีเขียวครับ ปกติแล้วไม่เคยเห็นน้ำเป็นสีเขียวนะครับ นี่น้ำเป็นสีเขียวเลยครับ โอ้โห จะอะไรอุดมสมบูรณ์หรือว่ามีอะไรที่พิเศษมากเลยครับ น้ำ น้ำเป็นสีเขียวเลยอ่ะ โอ้โห แปลกมากเลยครับ แปลกมาก แปลกมาก ทำไมน้ำเป็นสีเขียวเลยครับ โอ้โห โอ้ต้นตาล ต้นตาลสูงมากเลยเนี่ยสูงมากเลย ต้นตาลสูงจริงๆเออ และที่สำคัญประทับใจก็คือน้ำตรงนี้แหละครับทำไมน้ำมันเขียวอย่างนี้อ่ะ ทำไมน้ำเขียวขนาดนี้ โอ้โห นานๆนะครับจะได้เห็นสระที่เป็น น้ำเขียวๆอย่างนี้ นะครับ ปกติก็คือน้ำขุ่นๆหรือว่าใสๆทั่วๆไปอันนี้นี่ประเภทว่า เขียวเขียวเลยอ่ะ เขียวมรกตเลยครับ โอ้โห ปู่ฤาษีปู่ฤาษี ญาตินะครับ ขออนุญาตเดินเข้าไปชมหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับอยากรู้อยากดู อยากมาชมครับ อยากมาชมอยากมาชมครับ โอ้น่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยน้ำ น้ำเขียวเป็นมรกตเลยครับ ไม่รู้ว่าเขียวเพราะอะไรถึงเขียวขนาดนี้ นะครับ มันมันเหมือนกับ มีมนต์ขลังจริงๆนะครับตรงนี้ นะครับ มีมนต์ขลังจริงๆ
ปูเท้า
หลวงปู่เต่าหลวงปู่เต่า เอาอาหารมาให้แล้วอยู่ไหนเนาะ เออ
น้องกำลัง เอาอาหารมาให้ ปู่เต่า ปู่เต่ารอชม
วันนี้มา พอดีมาเจอเอ่อคนในบ้านนี่แหละนะครับเขาเอาอาหารมาให้เต่า <laughs> เราจะได้เจอเต่าไหมเนี่ยโอ้นี่นี่ขึ้นมาเออปลา
อันนี้เป็นปลา
ปลาปลาปลา
ปลาค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะ
บารมีหน่อยครับปู่เต่าครับ
เรียนมาตอนหกโมง
อืม
ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่
ปู่เต่าปู่เต่าเชิญครับ
มีมีเยอะนะคะแต่ว่ามันขึ้นมาแค่ตัวเดียว
เหรอ อืม
ปลาดำ อ่า อยาก
จะมีหวังไหมเนี่ย
เจอไหมเนี่ย
<laughs> จะมีหวังไหมเนี่ย
น่าจะ
นี่คืออาหารเต่าครับเป็นอะไรครับเป็นกล้วยเอ้า
เป็นกล้วยค่ะกล้วยกับมะม่วง
เป็นกล้วยกับมะม่วง ไอ้ยะ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเขากินกล้วยกับมะม่วงเหรอ
ใช่ค่ะแต่ขนมปังไม่กินนะ
อืม
แต่ฝนที่ ยังไม่มา ยังไม่ถึง
มาทำอะไรครับ
มาดูปลา
มาดูปลา
มาเที่ยววัดไตรภูมิด้วยไม่เคยยังไม่เคยเห็นเลย
มาที่วัดไตรภูมิ เหรอ
เออเพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งครั้งแรกนะ
ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันอลังการมากเลย
ปูเตา
นั่นอะไรนั่นน่ะ
ฝนมันจะตกปูเตา
นู่นน่ะเออไม่ใช่นะ เห็นนึกว่าเต่า ไม่ใช่
เอ้ย มันตกทำไมมันยังไม่มา
ตีน้ำตีน้ำอีกไหมตีน้ำอีกไหม <laughs> เออ
ทำไมไม่มาเนี่ย
ปูเต่าปูเต่าปูเต่า
ปูเตา
ปูเต่าอยู่ไหน ปูเต่าอยู่ไหน
มาแล้วเรียก
เชิญมาไวๆเชิญมาไวๆ
ที่ไหนอะ
ครับวันนี้เราจะมาชมปู่เต่าที่วัดไตรภูมินะครับ น้องเขาจะเอาอาหารมาให้ปู่ทุกวัน แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้มา วันนี้ ก็ต้องมานะครับ ปู่เต่ามาแล้วครับ ปู่เต่ามาแล้ว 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 สวัสดีครับ ปู่เต่า นะ เอาเอาเอาวิธีการเอาวิธีการให้อาหารทำอย่างนี้นะครับ
ใช่
อ๋อ
เอาไม้เดี๋ยวมันจะกัด
เอาไม้ เอาไม้ต้องเอาไม้
เอาไม้เสียบ
เสียบ ปู่เต่ามาแล้ว ปู่เต่ามาแล้ว ปู่เต่า เออหูภาษาเดี๋ยววะ หืม
ใช่ค่ะ
รู้จัก ไอ้ยะไอ้ยะปู่เต่า ไอ้ยะปู่เต่า
นี่ค่ะ
แล้วคู่ของปู่เต่าอยู่ไหนครับ อืม
มันน่าจะอยู่ ใต้สี
อืม แล้วมามามาตัวเดียวนี่เหรอ
ใช่ค่ะมาตัวเดียวตัวอื่นไม่ไม่ไม่ขึ้นมาใช่
<laughs> อ้าว ไม่มา ไอ้ยะ โอ้ปู่เต่ากินคนเดียวเลยเหรอครับ โอ้แล้วปลาอื่นที่มาอยู่ด้วยไม่กินเหรอ
ปลาเหรอคะ
อ่าเขากินด้วยไหม
ปลาน่าจะมีใช่ค่ะกินด้วย
โอ้
แต่เขาจะมีอาหารเขา ใช่ค่ะ
อืม โอ้ปู่เต่าปู่เต่า กินเยอะแล้วนี่
หมดถ้วยเลยค่ะ
อ่าหมดถ้วยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ กินเยอะขนาดนี้เหรอ มาดูสิครับว่าปู่เต่าจะกินหมด หมดจานจริงไหมหมดถ้วยจริงไหม ถ้วยนี้ไม่ธรรมดานะครับ คนกินคนก็อิ่มนะ <laughs> เอ๊ะปู่เต่า ปู่เต่าทำไมรู้ว่าคนมาฮะ ปู่เต่าได้ยินเสียงมาเลยเอ
ใช่ค่ะแก
อ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าแกรู้ได้ยังไงแต่ปกติแกมาอย่างนี้เลย
อืม อืมได้ยินเสียงหรือเปล่าวะได้ยินเรา
น่าจะ
ได้ยินเสียงเรียกเราเนี่ย
น่าจะได้ยินเสียง
อืม ปู่เต่าปู่เต่าปู่เต่า ปู่เต่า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 
ตัวใหญ่นะคะ
เคยจับไหมเคยจับไหม
จับได้ค่ะนี่
เหรอ เหรอ ไอ้ยา
แต่จับกระดองนะคะจะไม่กล้าจับ
เอ้ย
ได้
เอ้ยไปแย่งกินในปากเลยเหรอไอ้ปลาดุกนี่ เอ้ย
แกชอบนะคะแกชอบแกชอบให้แย่งด้วย
เหรอ เหรอ
ใช่ ถ้าไม่มาแย่งก็คือไม่กินนะ
เหรอ อ้าวต้องมีคนแย่ง
ใช่
มีคนแย่งในสนุกเลย ชอบเลย ปู่ชื่อปู่ปู่เต่าชื่ออะไรมีชื่อไหม
ไม่มีค่ะหนูเรียกแค่ปู่เต่า
ไม่มีชื่อเรียกปู่เต่าเฉยๆโอ้กินด้วยกันเลยกับปลาดุก ปลาดุกก็ถือโอกาสได้กินด้วยเลย อืม เป็นไงปู่เต่าอิ่มยัง ยังไม่อิ่มนะ
แกจะหมุนก่อนค่ะสักรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวแกจะหันเข้ามากิน
ฮะ อ่าเหรอ จะหมุนรอบหนึ่งก่อน
ไม่ใช่แกจะหมุน
อ่าอ่าดูที่จะหมุนจริงไหม ดูดิดูดิดูดิจะหมุนจริงไหม
ค่ะ แกจะหันหลังให้แล้วแกจะหมุนเข้ามา
แล้วหมุนมาอีกทีหนึ่ง
ใช่
ก็วันนี้เราก็มาดูการให้อาหารเต่านะครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยเห็นคนให้อาหารเต่าแบบนี้
โอ้ย
<laughs> เออ มีแต่เห็นเห็นแต่เต่ากินผักบุ้งนะครับ <laughs> ตอนนี้เต่ากินกล้วยกับกิน
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงสุก กล้วยกล้วยสุกใช่ไหม
ใช่ค่ะกล้วยสุกมะม่วงสุก
กล้วยสุก กล้วยดิบไม่กินเนาะ
ไม่ไม่กินค่ะไม่กินกล้วยกล้วยดิบไม่กิน
เออ โอ
เคยเอามาให้แล้วครั้งหนึ่งแกไม่กินเลยกินได้ประน่าจะประมาณลูกหนึ่ง
้ อืม อืม
เลี้ยงลงไปเลย
เออ เนี่ยเนี่ย ปูเต่ากินกล้วยครับ
อ่ะ
กินกล้วยครับกินมะม่วง ไอ้ปลาดุกแย่งไปแล้ว ปลาดุกแย่งไปแล้ว
น่าจะกินที่ทาง
อืม โอ้โห ปลาดุกก็ตัวใหญ่
จริงๆตัวใหญ่นะคะ
อืม
ตัวใหญ่ อันนี้ขึ้นมาแค่ครึ่งตัว
นะ
ใช่
ขึ้นมาให้เห็นจัดๆหน่อยสิปู ปูไอ้ปูตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้ เรียกเต่าอะไรครับนี่
อันนี้หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าหลวงพ่อแกเอามาปล่อย
อืม อืม
นานแล้ว
อืม
โอ้โอเค
อืม ขึ้นมาให้เห็นหน่อยขึ้นมาให้เห็นนี่ ให้เห็นเยอะๆหน่อยครับ ปูเต่าปูเต่าปูเต่า แถวนั้นก็มีแต่ปลานะฮะ ปลาอะไรบ้างอ่ะ โอ้ปลามีหลายชนิดอยู่เนาะ
ปลานิลปลาบึกปลาดุก้
โอ มีปลาดุกมีเหมือนปลาตะเพียน
ใช่ มีปลาบูด้วยนะคะมีปลาบูด้วย
อืม มาแล้วมาแล้ว
อาจจะมีปลาบู อันนี้
อืม
น้ำ
ปู่เต่าโอ้ปลาดุก แย่งจากปากก็เลย โอ้ <laughs> มองเห็นอีกเอ๊ะ มองเห็นอยู่นี่หว่า
เอา หล่น อ่ะ
อ้าว ใกล้จะหมดแล้วนี่
โอ้
เฮ้ย ป้อนไปป้อนมา อาปูอ้ำอ้ำ อ่า
แกต้องหันหน้ามาก่อน
เนี่ยเดี๋ยวหันหน้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่
เอ๊ จะจับปูเลยจะจับปูเลย
เดี๋ยวต้องก่อนต้องก่อน
ปูปูขออนุญาตปูนะจับหน่อยจับ จับปูหน่อยจับปูหน่อย ปูปูกลับมากลับมา หันหน้ามาแล้ว
มาอย่าง
มายังโอ้ยมาแล้ว มาตั้งนานแล้วนี่
เอาทำไมไม่เรียก
กินเกือบจะหมดแล้วนี่
บอกว่าให้เรียกไง
ไม่รู้ว่าเดินไปไหนเนาะ
นั่นไงนั่นไงมาแล้ว
เดินมาไหนเมื่อกี้นี่ไม่มา
ไปดูนั่นไง
โอ
อาคารหลังเก่าแก่เลยนะเนี่ย
้ กะเก่าแก่ที่
เรียกว่าสีมาน่ะ
ใช่
มาแล้วปูแล้ว
ใช่ค่ะ
ปู ปู ถ้าจะอิ่มว่ะ ถ้าจะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
ถ้าจะอิ่มแล้วอยู่เฉยๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
รออีกสักหน่อย
เดี๋ยวลอยมาใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมปลาไปกัด อุ้ยอุ้ย
ปลามาแย่งกันดิ
ปลาแม่
ปลาชอบแย่งค่ะ
อืม
โอ้ โอ้ยกินคนได้ด้วยนะ ปลาตัวบักใหญ่เลยดู
มันมีปลาดุกตัวหนึ่งตัวใหญ่ใหญ่
อืม
ปากนี้
โอ้ อิ่มมั้งอ่ะอิ่มละ
<laughs>
เดี๋ยวกินอีกเดี๋ยวมากินใหม่
ถือไว้รอแล้ว เสียบไม้ไว้รอแล้ว แต่ปู่ยังเฉยอยู่ครับ <laughs>
ยังอาหารยังไม่ย่อย
ปู่บอกว่ายังจุกอยู่เลย
ยังไม่ย่อย
สองคนป้อน
มันกินยังไงวะ มันอ้าปากกินเลยเด็ก
แม่นจะอาปากกินตัวเนาะ
ปลามันรักกินของเขา
ปูครับปูครับมาเลยปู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 
เออเอ้
อ่าน่า
ย เราไปเห็นแต่เขากินผักบุ้ง
<laughs>
จริงๆหนูว่าจะเอาจะจะลองเอามาให้ดูอยู่นะคะว่าจะกินไหม
อืม อืม
เพราะว่าส่วนมากเขาเห็นเต่ามันกินผักบุ้งนะคะ
อืมต้องเอาต้องเอามา
อืม
แต่ปกติ
ลองดู
เอ้าทำไมไอ้พวกปลานี่ดูมัน
ให้
เขากินด้วยกันไง
มันหิว
จะเกินไปแล้วมั้งอ่ะเขากินเข้าปากก็ไปคาบปากเขาอีกน่ะนะ
<laughs> ปกติค่ะ เออปกติ
โอ้โอ้เดี๋ยวปลาก็กินโอ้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 
จับหัวสลับ
เออ
นะ
นะ
เออ
งับเลยงับเลย
เออ ภูมิใจค่ะ
ใช่ นั่นไงน้องน้อง มิลินปะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดไตรภูมิที่ อำเภอจตุรพักตรพิมาน
โอ้
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านนี้ชื่อว่าบ้านอะไรนะบ้าน
อ่าบ้านผือฮี
บ้าน
บ้านผือฮีนะ บ้านผือฮีแต่ว่าวัดนี้ชื่อว่าวัดไตรภูมิ
ใช่ค่ะวัด
นะครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่ นับร้อยปีมาแล้วนะครับ
โอ้ตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยสามสิบอ่ะ
สอง สองสี่สามหนึ่งใช่ไหม ร้อยกว่าปีแล้วครับวัดแห่งนี้
น้องน้อยก็มา นี่เต่ากำลังกินข้าวเลย ดูเต่าเร็ว
มาแล้วเหรอคะ เนี่ยปู่เต่ามาแล้วเนี่ย
เห็นปูเต่าไหม
อืม
เห็นปูเต่าเห็นปูเต่า
มีสมาชิกมาดูเพิ่มเติมนะครับ มาชมบารมีปู่เต่า
เต่าลูก
<laughs>
ไหนชี้ดิชี้ปูเต่า
ไหน
ไหนปูเต่า
ไหนปู่เต่าลูกไหนปู่เต่าไหนปู่เต่า
เห็นปูเต่าไหมเนี่ย
เอออยู่สูงเห็นไหมลูกเห็นไหม
เรียกปูเต่าเลย เรียกปูเต่าเลย
บายบายปู่เนี่ย
เรียกปูเต่า
มาดู นี่ปู่เต่านี่ปู่เต่านี่ปู่เต่า
เต่ากินข้าวแล้วโอ้
นานปู่เต่า
เรียกปูเต่าเลย
ปู่เต่าอู้ใกล้จะหมดจานแล้วนี่ใกล้จะหมดแล้วนี่ โอ้มามามาปู่เต่าอ้ำเลย นั่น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 
ปลาน่ะ กินปากเขาหน่อยนะ
โอ้ปู่เต่าขึ้นมาให้ชมจริงๆเลย
ผมว่าในบองเดมากค่ะ
บอกมาบอก
หนูกับว่าเดมากคือกัน
ปู่เต่าเสริมบารมี
ปูเต่าเลย
เออหมูว่า
ทั้งเจ้าที่ได้คุ้มครอง เจอแล้วปู่เต่า อันนี้ปู่เต่าของจริงเลยครับ ปู่เต่าปู่เต่าปู่เต่า
อิ่มแหละ
หืม
น่าจะ
ปลาน่ะมันแย่งน่ะปลาน่ะมันแย่งเห็น
เหรอ
แต่ก็ไม่น่าจะ
ไหมน่ะ
ปู
อิ่มขนาด่นั้น
อิ่มยังปู่
ปูเต่า
ใหญ่
ปู่
กำลังใหญ่
ปู่ปู่บอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่ <laughs> ปู่บอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่ลูกเอ้ย
เออ
เรียกปูเต่าเลย
ให้ปู่กลืนก่อน
เรียกปูเต่าดิเรียกไง
เรียกคุณเต่า
ให้ปู่เข้าไปในท้องก่อนนี่ว่างั้น
ปูเต่า เรียกปูเต่าเลย เรียกปู่เต่าเลย เรียกปู่เต่าเลย
เต่านะครับเต่า เต่าในสระใหญ่ครับ เต่าในสระใหญ่
ไปดู ไป
พาไป
หืม
พาไป
เราไปดูเลย
เป็นไงครับ
แล้วมืออื่นเราไม่เห็นเอ้า
นี่คือปลาดุก
น่าจะอิ่มแล้วล่ะค่ะหนูว่า
เน้น ปลาดุกครับ
ปลา
ปลา
ปลาเยอะแยะเลย
อืม
ปลาเยอะแยะเลย
ดูปลาดูลูก
อ่าปู่เต่ามาแอบอยู่ตรงนี้แล้ว ปู่เต่ามาแอบอยู่ตรงนี้แล้วอะไรนั่นน่ะ อะไรอยู่ที่หลังปู่เต่านั่นนะเขียวๆนั่นนะ ขยะนะ
น้องไหนจะขวบแล้ว
โอ้สองเดือน
นี่ครับ ปู่เต่า
อุ้ยเขิน
หนึ่งเดียวที่
น้องเขินไหนปลาอยู่ไหนลูก
ขึ้นมา
ปลา
รับอาหาร
ปลา ไหนปลาอยู่ไหนมีปลาเยอะแยะ
ไหนปลาอยู่ไหน
จาก
ไหนปลาอยู่ไหน
เลย
ผู้คน
เรียกปลาสิ
ที่เขาได้
เรียกปลา ปลา
นำมา
ปลา
ให้ทุกวันทุกวันนะครับ
ปลาปลา
ก็แปลกดีนะครับ
แสดงว่า
กินแล้ว
โอ้โหมีแต่ปลา อ้าปากใส่เลยครับ
ต้นตาลเนี่ยเกิด
โอ้ โอ้
โอ้เกิดผม
ไม้ก็หายไปเลยครับ
ตายแล้วอย่ากินใหม่เด้อ
ค่ะ
เอ
ตายเด้อ
โอ้หนึ่งคนบ้านอยู่
ไม้ร่วงเลย
ปลาดุกมันเอามันกินใหม่ไปพุ่นพุ่นพุ่น
ตั้งใจมันอยู่เลยสิ
ฮ่านี่
ไปแล้วไม่
เพิ่งมาเพิ่งโผล่มา
ที่บวงสรวงที่บ้านแล้ว
นะ ปู่เต่า ดำน้ำลึกลงไปแล้ว
มาก็เลยมาเสิร์ชหาจังหวัด
มุดน้ำลงไปแล้วบ่เห็นแล้วโอ้โผล่นู่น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  <laughs> โผล่อยู่นู่นแล้วปู่ เอ้ปู่เต่า ปู่เต่ามาให้พรปู่เต่ามาให้พร โอ้ ตรงนั้นทำไมน้ำก็เพิ่ม แรงเลย
ปลา น้องอันนี้
โอ้ ปู่ดำน้ำลงไปแล้ว สงสัยจะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ
อืม
ลักษณะนี้คืออิ่มแล้ว
แล้ว
อยากป้อนปลา
ใช่
แต่ดำน้ำมิดลงไปแสดงว่าอิ่มแล้ว ขอบคุณปู่ที่มา ให้ได้ชมนะครับนี่เรียก
ไม่ได้รู้เนาะเราก็เพิ่งรู้จัก
เรียกใบเสมาโบราณ
เออเราก็รู้จักน้องเมื่อกี้
อืมก็
ว่าเป็นใบเสมาโบราณ
จะสลักด้วย
อ่าเป็นรูปพระ
ด้วยด้วยด้วยไม้นะ
รูปไม้
อื
อาคารตรงนี้ก็เออตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสิม
ม
สิมพื้นถิ่นโบราณเนาะ
สิม
เออเรียกว่าสิมแหละที่เราอ่านกันเมื่อกี้
อ๋ออันนี้เรียกว่าสิม
เมื่อกี้ใช่ใช่อันนี้จะเป็นรูปดอกบัวใช่ไหมเนี่ย
อืม
ดอกบัว อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นเริ่มแรกของของวัด
อืม
หลังคาก็จะทำด้วย กระเบื้องดินเผา
อืม
เรียกว่า หรืออะไร
อืมหางหง
ไปขายของคือกันนี่บ่ได้พามา
หางหงนะครับ
พามา
นั่นหง
เป็นอาคารโบราณเลย
นั่นหัวหงตรงนู้น
ไอตัวข้างบนจะเป็น
เป็น
ที่ที่เขาว่าเป็นอะไรนะใบละกาอะไร
เป็น ใบ
เออเป็นไม้
ช่อฟ้า
ช่อฟ้าใบละกาเชื่อมด้วยไม้
ช่อฟ้าใบละกา
เออ แต่ข้างในข้างใน ข้างในเป็นพระนี่นะคะเป็นจะเป็นพระไม้เป็นพระไม้ของของโบราณเลยเป็นพระไม้ปิดทองตรงนั้น
อืม อื ม เอาไปดูกันนะครับ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาคาร
โอ
สร้างตั้งแต่โบ้ราณ
ขออนุญาตนะครับ โอ
ที่ว่าประวัติที่ว่ามีสามห้องก็คือห้องนี้ไงห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม
้ อ๋อห
เนี่ย้
องแบบนี้ห้องหนึ่งตรงนี้
ห้อง ใช่
แล้วก็สองตรงนี้แล้วก็สามช่องนี้
เออเออเราอ่านเราก็ไม่เข้าใจว่ามันคือ
อืม
ห้องหนึ่งสองสามคืออะไร
ครับเอ๊ะไฟตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดดูที่มีมีที่เปิดไหม
ไม่มีที่เปิด
เดี๋ยวกราบกราบพระก่อนนะครับ
ที่ตั้งอยู่ข้างบนนั้นเป็นเป็นพระพุทธรูปไม้นะคะ ที่เป็นสีทององค์สีทอง เป็นพระพุทธรูปไม้โบราณ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง ตั้งแต่สร้างวัด
มาเจอเด็กน่ารักนะครับ เด็กน่ารักมาเที่ยวมาเที่ยววัด
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยิ้มหวาน
<laughs> จ้าหลวงปู่อย่างเดียวเลยลูกนะ <laughs> ครับสาธุนะคร
ต้องแนะนำเวัลาเพิ่นเอาบุญมีหยังเสียครับ
บ
เดือนใดคะ
เวลามีงานมีหยังชุมนุมสงฆ์ที่ ในจังหวัดร้อยเอ็ดที่เข้ามาพี่หมดเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
พี่สังเกตจากห้องน้ำนะครับ เมืองหม่องศาลาเมืองหม่องพักนะครับ
เออเออนั่นแหละแต่เห็นว่ามัน
อืม
แล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
แล้วข้างหลังนี่ก็ หลวงพ่อเพิ่นถมที่เวลามีงานเพิ่นถมไว้ให้หมอลำอย่างเดียวเลยเลยครับ
อื
อ๋อ
ม
ห้องน้ำนี่ตั้งแต่คุณฮอดที่คุณยาวคุณเลยเลยครับ
มี
เออเออ
มี
โอ
เรียกว่า
้
แม่
สร้างรอบๆเลยใช่ไหม
แม่ครับ
อืม
เพิ่นรองรับได้หลายไหมครับอยู่นี่นะครับห้องน้ำเพิ่นหลาย
สาธุสาธุ อืม
อืม
ครับเดี๋ยวจะได้เที่ยวชมเดินรอบๆนะครับตอนนี้
<laughs>
เวลาพบค่ำแล้ว เดี๋ยวไม่มีเวลาเที่ยวดูตลอด
อ๋อ
โอเคนะครับ
ไปฝั่งโน้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินเดินมาขอพรพระภูมิก่อนครับ นี่ก็คือพระภูมิ ศาลพระภูมิและเจ้าที่นะครับ จะมาขอพร ศาลพระภูมิ แล้วก็มาศาลตายาย ศาลเจ้าที่ตรงนี้นะครับ โอ้ ศาลาวัด ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่มากจริงๆโอโถงโออามาก นะครับวัดนี้มีต้นตาลเยอะมากเลยนะครับ
ตาลเยอะมาก
แต่ละต้นนี่สูงเสียดฟ้าเลยทีเดียวครับ
ดูลูกลูกลูก
นะครับไม่ธรรมดานะครับ ก็บ่งบอกว่า พื้นดินถิ่นนี้ นะครับ มีการ เรียกว่า มีต้นตาลเกิดขึ้นนี่หลายปีมาแล้วนะครับ ไม่ธรรมดา ไม่รู้สมัยไหนก็ไม่รู้ต้นตาล รุ่นนี้นะครับ ก็หาดูได้ยากนะครับต้นตาลที่ สูงขนาดนี้นะนะครับในในปัจจุบันเนี่ยนะครับ บ่งบอกอายุหลายหลายปีมากเลยครับ มาดูมุมนี้ของสระน้ำ ลูกที่สอง นะครับของวัดไตรภูมิ น้ำก็เขียวดีนะครับ เขียวดีมาก เขียวมรกต โอ้โหมาดู ต้นโพ นะครับกับต้นตาล นะเกิดด้วยกันเลยนะครับ
ตาลยัง
โอบกอดต้นตาลเอาไว้เลยนะครับ อืม ไม่ธรรมดานะครับ อยู่ด้วยกันเลย
อยู่ด้วยกันกับต้นตาล
อ่า
ต้นตาลก็ยังสูงเป็นนู่นเลย
อยู่ด้วยกัน ต้นตาลไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตาย
ไม่ตายอยู่ด้วยกันมีมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่
โอ้ ครับ
วัดนี้อุดมสมบูรณ์น้ำฝั่งนี้ก็มีอีก น้ำฝั่งนี้ก็มีอีก
อืมมีสระน้ำ
เออล้อมรอบ
ฝั่งนี้ก็มีน้ำอีก โอ้โห ก็ถือว่าเป็น แหล่งทรัพยากร นะครับ มีน้ำไว้ให้ ผู้คนทั้งหลายเลย นะครับคงจะมีน้ำตลอดนะครับ เมื่อมีภัยแล้งก็คงจะได้ใช้น้ำตรงนี้แหละคิดว่านะ นะครับ อ่ามาเจอ คกมองนะฮะ
กระเดื่องพวกกระเดื่อง
ภาษาเราคกมองเนาะ คกกระเดื่องนะครับ ที่เอาไว้ตำข้าวนะ สมัยก่อนนะครับก็ เอาคกพวกนี้แหละครับ ตำ นะครับตำข้าว
ไม่สามารถ
ตำข้าวปุ้นเอ้ย แล้วก็มาถ่ายอีกมุมหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ไปให้ปลาให้อาหารเต่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงบันไดที่มองเห็น บันไดที่สองนั่นแหละ ตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยน้ำเขียวเลย นี่แหละครับสิมสิมเก่าโบราณ นะ เป็น ขึ้นทะเบียน ของกรมศิลปากรไว้แล้วนะครับ
เวลา
ถ้าพัดพ่อพัดแม
เลยแล้วบ่หาโมง
่เกิดมาก็บ่
อืม
คิดแต่เป็นยังซั่นจักเทื่อเลย
เคยเห็นจักเที่ย
อืม
หอไตรหอไตรน่าจะพร้อมๆกับเอ่ออาคารอาคารสิมเก่าบ่หรือว่า
อืม
แม่น
หลัง สิก้อนพุ่นแหละจ้ะ
น่าน่าจะก้อนพุ่นละอืม
เก็บความเพราะว่า อันพ่อแม่ถามว่าพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดจังหยัง
ก็ พ่อแม่ก็บ่
บ่ฮู้
เกิดมาตุกเห็น
รู้
<laughs> คือ
เป็นจังซี่เลยเพิ่นบ
ถ้าแม่
เออ
อกว่าจังซี่
ตายายยายอยู่
อืม
ตะกี้มันเก่ากว่านี้เพิ่นก็เลยอันนี้ขึ้นจัก
เรือนได้ ได้แปดสิบสี่
อ่า
หน่อย
ปี
มีการบูรณะ
เก่า
เลาก็บ่เห็น
มันเพราะว่ามันเป็นกรมศิลป์น่ะแม่จ้ะ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นของกรมศิลป์แล้ว
อ่าขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
เป็นทะเบียนไปแล้ว